สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาทำบัวลอยสี่สีนะคะ ทำบัวลอยครั้งนี้จะเก็บไป ทานได้หลายวันค่ะ แล้ววิธีทำบัวลอย ส่วนผสมที่ทำวันนี้จะมี แป้งข้าวเหนียว สีละ หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็ มีน้ำผสมด้วย ถ้าเรา ที่เห็นนี้สีแดง นี่จะเป็นสีของ น้ำหวานฮีบูบอยค่ะ แล้วอันนี้เป็นสี สีดอกอัญชันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำใบเตยค่ะ สีเขียวใบเตย อันนี้ก็เป็นฟักทองค่ะ จะทำทั้งหมดสี่สีด้วยกัน ทีนี้เมื่อเรานวดแป้งได้แล้วเราก็จะมาทำเป็นก้อนๆ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามที่เราจะชอบ ไม่ได้ว่ามีกฎเกณฑ์ว่าจะเท่านั้นเท่านี้ บางคนก็ชอบทำลูกใหญ่ บางทีก็ทำ ลูกเล็กนะคะ ทีนี้เราก็จะ วิธีเก็บ ไม่ได้กินนานๆทำยังไง เราจะเอา แป้งขนมนี้ที่ปั้นเป็นก้อนแล้วนี่ไปใส่ตู้เย็นไว้ อาจจะใส่ถาดหรือใส่อะไรก็ได้ ใส่ในช่องแข็งนะคะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง คือให้ให้แป้งมันไม่เกาะกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ มาบรรจุใส่ถุง หาถุงมาใส่ การใส่ถุงเราอาจจะใส่สีละถุงก็ได้ หรือเราจะ ใส่ทั้งสี่สีพร้อมกันเลยก็ได้ในถุงเดียว เวลาเราจะกินเราค่อยเอาออกมาต้ม อันนี้เป็นการเก็บแป้ง บัวลอยนะคะ วิธีทำ วิธีที่เราจะทำกินก็เหมือนการทำบัวลอยทั่วไป เนื้อแป้งจะไม่แข็ง ขณะที่เรานวดเราก็เติม เติมน้ำกะทิลงไปด้วยก็ได้ ถ้าแต่ชอบไม่เติมแล้วก็เอาเฉพาะน้ำที่เราจะทำ คือทำยังไงเราจะทำให้มันปั้นได้เป็นก้อนสวยๆนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าสวยอยู่นะ นี่จะเก็บเข้าตู้เย็นแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ หยอดใส่ถุงนะคะ หยอดใส่ถุงแล้วก็ปิดถุง ปิดถุงให้สนิทเลย เสร็จแล้วเราก็บรรจุถุง ปิดถุงให้สนิท ก็เก็บไว้ในตู้เย็น ไว้ทานนานๆได้นะคะ เอาออกมาแล้วแป้งยังนุ่มเหมือนเดิม ให้มันเห็นคุณ ตอนแรกก็ทำเสร็จก็จะเอาใส่ถาดเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ พอมันแข็งก้อนขนมไม่ติดกัน ก็มาบรรจุถุง บรรจุถุง ปิดปากถุง ให้มิด แล้วค่อยนำไปเก็บใส่ตู้เย็นช่องแข็งอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เก็บไว้นานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ